เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พื้นที่ตำบลธารเกษมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีมีผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี กว่า สี่ร้อย รายค่ะโดยเป็นผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังที่มีโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงร่วมด้วยจำนวนหนึ่งนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องจึงร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรคเพื่อชะลอความเสื่อมของไตช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะโดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่ หนึ่ง การดูแลตนเองลดภาวะแทรกซ้อนทางไต สอง สาธิตการประกอบอาหารที่มีรสจืดใส่เครื่องปรุงน้อยลง สาม การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับชาวบ้านและ สี่ การดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยด้วยนวัตกรรมกราฟชีวิตพิชิตโรคจากการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาพบว่าผู้ป่วยมีแนวโน้มค่าการทำงานของไตลดลงถึงร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง และสามารถลดความรุนแรงของโรคไม่ให้เข้าสู่ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ต้องบำบัดทดแทนไตได้ค่ะ
อันนี้เป็นปีแรกที่เราจะเริ่มที่จะให้พื้นที่ได้มีบทบาทในการช่วยลดคนไข้โรคไต ถามว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือในตรงนี้เป็นพื้นที่ระดับที่เรียกว่าหน่วยเล็กที่สุดคือรพสตเนี่ยท่านก็จะทำโครงการชะลอไตเนี่ยก็คือให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มีการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคเบาหวานโรคความดัน และเขาก็จะมีการคัดกรองคนที่ยังไม่ป่วย ว่าเอ๊ะคุณมีเบาหวานความดันหรือไม่สองโรคนี้จะเป็นโรคที่ทำให้เกิดโรคไต แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนกลุ่มนี้ถ้าได้เข้ามารักษาหรือว่าได้เข้ามาควบคุมอาหารเค็มควบคุมอาหารหวานเนี่ยมันก็จะชะลอโรคออกไปแต่สำหรับคนที่ป่วยแล้วก็จะมีการรักษากระบวนการตรงนี้จะช่วยอะไร มันจะช่วยทำให้คนไข้ที่จะเข้าสู่ระบบที่ต้องไตเสื่อมที่เรียกว่าระดับห้าเนี่ยลดลง เราเชื่อว่าเงินที่ต้องเติมลงไปในการที่จะทำให้คนไข้เข้ามาสู่การล้างไตลดลงเนี่ยมันคุ้มกับการที่จะเตรียมเงินไว้สำหรับล้างไต เพราะฉะนั้นการสร้างสุขภาพให้ดี เราเชื่อว่าแม้จะลงทุนช่วงแรกแต่ว่าช่วงหลังใช้เงินน้อยก็มีความคุ้มค่าไม่มีการต้องเพิ่มงบประมาณอะไร แต่เขามีความเข้มแข็งมากขึ้น ท่านมีระบบข้อมูลที่ดี และมีการติดตามที่เขาใช้เรียกว่ากราฟชีวิตก็คือดูการทำงานไตเป็นระยะเลย แล้วก็ดูว่าใครการทำงานไตลดลงก็ลงไปทำกิจกรรมเพิ่มขึ้น ทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีสูตรสำเร็จนะครับว่าอะไรดีที่สุด แต่ว่าเป็นสูตรที่เราเชื่อว่าอย่างน้อยมันช่วยทำให้ตัวผู้ป่วยเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ
เราดำเนินการกิจกรรมชะลอไตเสื่อมร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลธารเกษมนะครับเราทำมา สี่ ปี ผลตอบรับประชาชนนะครับให้ความร่วมมือนะครับสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็จะเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันที่ไปรับบริการที่รพสตของเรานะครับซึ่งจะมีจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม คน เราก็จะให้แต่ละคนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมของเราเลยนะครับเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะครับในการรับประทานอาหาร การกินอาหารรสจืด การออกกำลังกายที่ถูกต้อง การมีสุขภาพจิตที่ดี และมีการตรวจเลือดในทุกปีสำหรับกิจกรรมนี้เราทำทุกๆสองเดือน ในการที่จะส่งเสริมและการสอนให้ความรู้ผู้ป่วยเบาหวานความดันโดยทีมสหวิชาชีพจากทุกๆรพสตในพื้นที่อำเภอพุทธบาทและก็โรงพยาบาลพุทธบาทครับ
เรื่องอาหาร หวาน เค็มรสจืด จะทำลายไต ก็ประชาชนก็ได้ความรู้ตรงนี้เยอะไงส่วนใหญ่ไม่มีใครมาแนะนำอะไรก็ทำตัวกันแบบเรื่อยเปื่อยนึกอยากเค็มก็เค็มนึกอยากหวานก็หวานไม่ควรซื้อยากินเองต้องปรึกษาเภสัชที่ถูกต้องต้องรู้ในเรื่องของยาที่ถูกต้องมันจะไม่รบกวนต่อตับและไตที่มีความรู้ตรงนี้เอาไปปรับปรุงตัวเองเพราะว่าไอ้โรคไตไม่มียารักษานอกจากตัวเองรักษาตัวเองผมระยะสามหมอก็เลยแนะนำปฏิบัติตัวให้มันจริงจังนะลดเค็มหวานบางตัวที่ไม่ควรที่จะกินก็เราก็ไม่กิน ก็ เราก็ต้องปฏิบัติตัวเนาะร่างกายของคนมันไม่ใช่จะสร้างมาง่ายๆ
ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีรายการหนทางพารวยรายการที่จะพาคุณไปพบกับความร่ำรวยสวัสดีค่ะ